สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับคุณครู Baldi Basic นะครับ
Oh, hi.
สวัสดีคุณครู ไม่ได้เจอกัน นานเลยนะ
Welcome to my schoolhouse.
วันนี้จะมาเก็บหนังสือให้ครบ
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly. Great job. That's right. Problem two. Three minus seven equals. Good one.
Yes
Problem. Good one.
ศูนย์ โอเค
You did great. Come here and get your prize.
ไปรับตังค์ห้าบูส
A shiny quarter.
Thank you คุณครูบอดี้
Problem one. Eight plus five equal. Great job. That's right. Problem.
โอ้ no เอ่อ ผิดไปข้อหนึ่งอ่ะศูนย์ผิดแน่นอน ไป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 ครูอย่าเพิ่งจำสแกร์แบบรอบที่แล้วนะ โอเค playtime มาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยไปทางไหนไปทางไหนนั่นไง เอา playtime โอ้โหครูสวัสดีครับไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งไปเก็บแล้วไม่เก็บแล้วโอ้โหคุณครูมาใกล้มากนั่นนั่นนั่น playtime ครับนั่นเข้าใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้เรา fail เพราะเจ้า playtime
Oh,
ครูครับ
hi.
ช่วยไล่ playtime ลาออกได้ไหม ครับผมรำคาญมันมากเลย
Welcome to my schoolhouse.
เชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นเกมนี้น่าจะรำคาญเหมือนเหมือนกันใช่ไหมเจ้า playtime เนี่ย
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
มาทุกได้ทุกเวลาสองลบสี่
Answer the three questions correctly, and you might get something special. Problem one. Two minus four equals.
เอ้าผิด เจ็ด โอ้ my Oh no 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 ไปเดี๋ยววิ่ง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 โอ้โหไปฉากเดิมๆ